มาที่คูโบลูกนี้หลอกไปหนึ่งทีโอ้โหโดนชนแต่ไม่ล้มมาอีกหนึ่งจังหวะแอนโทนีเดอะหมุนไปแล้วจังหวะต่อมามาที่ไรอันกิก double touch ไปไซก้อยไม่เข้าซ้ำอีกหนึ่งครั้งนิ่มนิ่ม
Que envió la pelota al área.
มาอีกหนึ่งจังหวะโรดี้โอ้โหดึงลูกนี้หลุดเลย
Una pegada sensacional.
มาอีกหนึ่งจังหวะแอนโทนีซีดาน turn ไปแล้ว มาอีกหนึ่งจังหวะคูโบ double touch เข้าซ้ายโค้งโค้งไม่เข้ามาอีกหนึ่งจังหวะคูโบไปแล้วหนึ่งคนคนที่สองฟานได้ไปอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งจังหวะมาอีกแล้วเข้าซ้ายโค้งโค้งนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะคูโบอีกแล้วไปแล้วหนึ่งโดนชนแต่ไม่ล้มไปต่อได้โค้งโค้งนิ่มนิ่ม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนจังหวะและระยะในการใช้สกิลนะให้หลบคู่ต่อสู้ได้ง่ายๆนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ให้เขาวิ่งเข้ามาแล้วใช้สกิลนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเราวิ่งอยู่กับบอลแล้วก็ใช้สกิลไปด้วยนะก็มาดูกันเลยว่ามันจะทำยังไงนะอย่างเช่นจังหวะนี้นะครับมันก็คือการวิ่งเข้ามาแล้วใส่สกิลให้เราอันดับแรกให้เราปล่อย speed ก่อนอยู่ประมาณช่วงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งเข้ามาประมาณนี้แล้วก็กดสกิลให้มันอยู่ระหว่างเส้นที่ผมตีขึ้นไว้ให้นะก็ระยะก็ประมาณนั้นเลยแล้วก็กดสกิลไปมันก็จะพอดีกับที่เขาวิ่งเข้ามาหาเราพอดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็อย่างเช่นจังหวะนี้เห็นไหมปุ๊บเขากำลังเข้ามาก็ระยะก็ประมาณนี้ให้เรากดรอไว้ จังหวะที่เขาวิ่งเข้ามามันก็จะได้แบบนี้เลยอีกจังหวะหนึ่งก็เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วก็กดสกิลไปมันก็จะหลบได้แบบนี้เลยแล้วก็อีกจังหวะนึงก็คือการที่เราวิ่งช้าๆหรือว่าวิ่ง jog หรือว่าไม่วิ่งนะก็ให้กดระยะแคบเข้ามานิดนึงตามที่วิดีโอที่เห็นเลยเมื่อกี้ถ้าเรารีบกดเหมือนจังหวะที่แรกๆนะมันจะติดนะทุกคน ถ้าเรา jog อยู่หรือแล้วเขาวิ่งยังไม่ถึงอะไรแบบนี้ถ้าเราไปกดมันจะติดเขานะ ก็ต้องดูตามระยะที่เราวิ่งด้วยว่าเราวิ่งเร็วหรือวิ่งช้านะถ้าเราวิ่งเร็วแล้วก็กดออกห่างๆนิดนึงเหมือนที่กลางคลิปผมบอกไปแล้วก็ถ้าเรา jog อยู่หรือว่ายืนอยู่เฉยๆก็ให้เราใช้แบบ เขาใกล้ถึงตัวแล้วเราค่อยกดนะก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ